เสร็จแล้วครับรีโว นี่ครับไฟฮะด้วยนะครับ โอ้โห นะครับวันนี้จะมาลองใส่ทรายครับ
มันต้องปรับอีกหน่อยเนาะ
เออ สวยงามมากเลยนะครับเสร็จแล้วครับรีโวรีโวครับจากอู่ช่างนัทนะครับ นี่ครับ ได้ครับ อยู่ที่หนึ่งครับ นี่ครับนัทครับ โอโอเคไหมครับช่างนัทโอเคครับไม่รอดนะครับ โอ้โห ตักที่สองครับตักที่สอง ตักที่สองก็ยังไม่เต็ม ตักโดยรถร้อยยี่สิบ โคบสุขีดสามนะครับ ไอตักแล้วครับ โอ้โหครับ บะมันยาวมากครับ
เอาไม่เอาเนี่ย
ตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้เลยครับ พอโอเคสวยครับเต็มแล้วครับ สามตักครึ่งครับ อ้าวฉันอ่าเหียลองวิ่งดูก่อนนะลองน้ำหนักลองรถลองอะไรดูดูเลยนะเหีย โอ้ดูบังเลนเนี่ยโอ้โหบังฝุ่นนะ สวยงามมากครับ
เล่ไม่เข้าได้วะ
ได้รถโฟวินนี่ แม่เอ้ยนัวส่งให้ถึงกองนะ นี่ครับโอ้โห โอ้โหกำลังมันดีมากเลย อะไรเหี้ยนะไปถึงกองทรายเลยนะเหี้ยเข้ามาในกองอะนะครับ โอ้โห นะครับ หักซ้ายนิดนึงขวานิดนึง อ่าเข้าไปกองเลยครับเนี่ย เอกเอาแตะกองเลยเอกเอกเอก เอกครับเอก อีกหน่อยนึง พอเอายก ตึงๆกันเนาะ ชนะชนะเปิดโต ไม่ต้องเร่งเครื่องเลยนะครับทุกคนนะครับ ถ้าอยากเร็วก็เร่งเครื่องนิดๆ นี่นะครับสมบูรณ์แบบมากครับ
สี่พื้นไม่ใช่อะไรแต่มันรถทหาร
ทหารทหาร
รถทหารสี่พื้น
รถเข้าใหม่ๆดวงคา
เอาปาเทคเกอร์
อ้าวปิดสวิตช์แล้วเอาลงครับปิดสวิตช์ครับแล้วก็เอาลง
ที่นี่มันกระบอกใหญ่ บั้มใหญ่อะ
เออ
ดูดลงมาก็ได้อะ
ลงแล้ว อ่า
ช้าดูดลงครึ่งหนึ่ง
ถ้ามันช้าก็เปิดสวิตช์แล้วมันก็ลงครับมันก็ลงเร็วกว่าเดิม อ่า
ครึ่งหนึ่งแล้วก็ปิดปิดหน้าคาร์ดนะ ไฟ
อืม
ผมไม่ใหม่ผมก็ลืม เราลืมแต่บ้านปานเนี่ย
เรียบร้อยครับ สวยงามมาก อ่าผมผมมาเจอมาแล้วนะมีคนมาซื้อสาหายแล้ว <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอเคครับ